สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update นะครับ ก็จะมาพูดถึงฟุตบอลโลก รอบสุดท้าย นัดสุดท้ายของกลุ่ม F นะครับ ก็ แหมมัน ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าดราม่าดีไหม เพราะว่า เบลเยียมครับ พบกับโครเอเชียในแมตช์สุดท้ายนะกะว่าเป็นทีมที่ต้องบี้บี้กันว่าใครจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองด้วยซ้ำนะ แต่สุดท้ายแล้ว รูปเกมไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นอีกเกมอีกฝั่งหนึ่งของของกลุ่มที่ว่าขโมยซีน เพราะว่าโมร็อกโกก็เอาชนะแคนาดาไปได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทำให้โมร็อกโกเนี่ยกลายเป็นแชมป์กลุ่มเลยด้วยซ้ำในขณะที่โครเอเชียกับ เบลเยียมเนี่ยเล่นกันแบบกล้าๆกลัวๆเบลเยียมนี่เห็นได้ชัดเลยว่า โดยความปัญหาที่มีตั้งแต่ก่อนเกมมีปัญหาตั้งแต่หลัง หลังเกมสองเกมที่ผ่านมาปัญหาในแคมป์ครับปัญหาที่เขา เหมือนทะเลาะกันเองนะฮะว่า เดอะบอยก็ดันมาสัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ว่าโอ้ทีมของเรามันแก่เกินไปมันเข้าไม่ได้หรอกมันมันไม่สามารถจะไปไกลกว่านี้หรอก หลังจากนั้นหลังจากแมตช์ที่ ผ่านไปหนึ่งนัดสองนัด แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาจริงว่าทางด้านทางฝั่งแฟนมันแค่บอกเฮ้ยตัวรุกของของเบลเยียมเนี่ยมันแก่เกินไปแล้วจริงๆเนี่ย สุดท้ายก็ออกมาเคลียร์ใจก่อนจะเตะแมตช์นี้ แต่ไม่รู้เคลียร์กันยังไงแมตช์นี้ก็ ไม่ดีขึ้นเลยจริงๆนะครับแล้วก็ แล้วก็แพ้มันมันมันการเสมอแมตช์นี้เหมือนแพ้เลยครึ่งแรกก็คือยังสู้กันได้แต่บอกว่าสู้กันได้ดีก็ได้แต่ว่าสู้กันได้ไม่เต็มที่เลยเพราะว่ามันไม่ได้จังหวะจากคนทั้งคู่เลยครับในขณะที่พอครึ่งหลังส่งลูกากูลงมามีจังหวะจากคนที่จะทำประตูได้ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ออกไปเอง บอลมันไม่ถูกจังหวะ หน้าตาของลูกากูเนี่ยเราทำให้เห็นเลยว่าเขาก็ผิดหวังนะไม่ใช่ว่าตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้คือเขาก็เล่นเต็มที่แหละแต่ว่าจังหวะที่บอลมาถึงเขานั้นเหมือนบอลมันสะดุดมากกว่า นะครับแล้วก็ทำให้เบลเยียมก็ตกรอบไปในในในทัวร์นาเมนต์นี้แหละ ถามว่าทีมที่เข้ารอบเป็นโมร็อกโกกับกับโครเอเชียนะครับแล้วก็เบลเยียมน่าจะใช้คำว่าสิ้นสุดยุคของ Gold Generation ได้เลยไหมไม่รู้นะเพราะจริงๆแล้วถ้าเราได้ดูแมตช์นะครับจะได้เห็นว่าผู้บรรยายก็บอกว่า หกคนในแปดคนที่เป็นนักเตะที่ เอ่อติดทีมชาติมากที่สุดอ่ะก็ลงมาแล้วในแมตช์นี้อีกสองคนที่ยังไม่ลงคืออาซากับลูกากู แต่พอลงมาแล้วก็ทำอะไรได้ไม่ดีไม่ถนัดถนีนะ นี่คือน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของยุค Gold Generation Gold Generation ของเบลเยียมแล้ว โรเบโต มาร์ติเนสครับคุมทีมชุดนี้มาตลอดมันผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้เขาจะต้องโดน คำถามนี้นะครับว่า ทำไมพาทีมไปไม่ถึงในจุดที่มันควรจะเป็น ก็คงตอบไม่ได้เนาะ ได้ศักยภาพผู้เล่นที่ดีขนาดนี้แต่ว่าทำได้แค่นี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับอะครับ ว่า สุดท้ายแล้วเบลเยียมก็ได้แค่นี้จริงๆเราหวังว่าเบลเยียมจะเป็นม้ามืดในฟุตบอลโลกครั้งนี้ผมว่าผมใช้คำว่าเราก็อาจจะผิดกันไปอาจจะหลายๆคนดีกว่า แต่โอเคครับวันนี้เบลเยียมตกรอบแล้วทีมที่เข้ารอบไปก็เป็นโครเอเชียแชมป์รองแชมป์เก่าก็สมควรนะนะ แต่อีกทีมนึงคือเป็นโมร็อกโกที่แรงขึ้นมาก็เอาใจช่วยโมร็อกโกกับเป็นกับโครเอเชียกันครับที่เข้ารอบต่อไป ก็นี่คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับ เรื่องราวของฟุตบอลโลกที่ แหม ผมขออภัยที่ดูห่อเหี่ยวหน่อยผมแอบเอาใจช่วยทางด้านเดอบรอยน์เนาะ แต่เดอบรอยน์มาสตาร์ทกับเบลเยียมในชุดนี้มันด้วยด้วยความที่ดูเหมือน ไม่มีแรงฮึดอะไรเลยอะ ในช่วงพักครึ่งครับถ้าถ้าเราดูการถ่ายทอดสดเราจะเห็นได้เลยว่า โมดริชนะครับ ในวัยสามสิบสี่ปีที่กระตุ้นลูกทีมนะฮะที่เดอะบอยแม่งเดินมาแบบ หงอยๆแล้วก็ วิเซลยังมาแบบเฮ้ยเดอะบอยสู้ๆเว้ย กัปตันทีมมันทำได้แค่นี้มันก็มันก็ยากแล้วจริงๆนะครับอ่ะและนี่คือ บทสรุปของกลุ่ม F นะครับโมร็อกโก เข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับแล้วก็ในขณะที่อันดับสองเป็นโครเอเชียครับ และคิดเห็นอย่างไรเข้ามาพูดคุยกันนะครับในกับ คลิปของเราเนาะเอาใจช่วยพวกเราด้วยเอาใจช่วยแฟนบอล <laughs> เอาใจช่วยทีมงานนะครับสำหรับของ Sport Bar ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ